สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง ช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ เข้าเว็บมาชมนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณอย่างสูงนะครับ วันนี้ได้นำพระนะครับ ขุนแผนบ้านกร่างนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพระกรุหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมสูงนะครับ ไม่แพ้กับ พระอื่นๆนะครับ พุทธคุณ มหาเสน่ห์แคล้วคลาดนะครับ เมตตามหานิยมนะครับ เป็นพระยอดนิยมของเมืองไทยนะครับ มาชมเนื้อนะครับ ครับดูความเก่าพระที่มีอายุนะครับ ครับหน้าตาจะหายไปบ้างเพราะผิวเปิดนะครับ ครับ ในสไตล์เอกลักษณ์ครับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ มืออยู่บนตักนะครับ ครับ ไม่กดไม่ใส่ไม่แร่ก็ยังอยู่นะครับ ร่อน พอมีร่อนอยู่นะครับ ตามซุ้มกลึงแก้วนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างผิวยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่นะครับ ดูด้านหน้าไม่ได้นะครับ เปิดเยอะนะครับ ผ่านการใช้นะครับ พุทธคุณไม่แพ้นะครับ พระนั้นอื่นนะครับ พระอื่นนะครับ อันนี้น่าจะกดตื้นนะครับ ทั้งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับกดลึกกดตื้นนะครับ น้ำหนักจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าแวะมาชมมารับฟังกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณอย่างสูงที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ